ผมเพิ่งพูดอาจารย์ปานเทพเนี่ยเมื่อเช้านี้เราทานข้าวเช้ากันผมบอกผมอยากจะพูดถึงระบบสาธารณสุขของเมืองไทยสักทีท่านผู้ชมรู้ไหมข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นหมอทั้งสิ้นเป็นคนที่ไร้ความสามารถไม่มีวิสัยทัศน์สนใจอยู่อย่างเดียวก็คือว่ารักษาสถานภาพของการครอบงำของบริษัทยาต่างประเทศให้ยั่งยืนต่อไปทำไมผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมผมบอกอาจารย์ปานเทพอาจารย์เราจำได้ไหมตอนที่โควิดมาเนี่ยทำไมพวกหมอทุกคนที่มีชื่อรวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขถึงผลักดันให้ฉีดวัคซีนเพราะว่าเงินค่าตอบแทนที่มีการ kickback ทางด้านวัคซีนมาให้เนี่ยมันเยอะเหลือเกินจนปฏิเสธไม่ได้แม้กระทั่งไอยาฟาวิพิราเวียที่ผมเคยพูดให้ฟังแล้วเห็นไหมนี่คืออิทธิพลของยาเลยทำให้เราเนี่ยมีของดีท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้เสียสละเงินบริจาคมาให้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเพื่อซื้อฟ้าทลายโจรเกือบร้อยล้านบาทเราแจกไปแล้วเนี่ยหลายสิบล้านเม็ด สี่สิบห้าสิบล้านเม็ดได้จนวันนี้ผมยังทานเลยสี่เม็ดก่อนนอนผมไม่ได้เป็นหวัดอะไรทั้งสิ้นทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาคือที่ผมพูดเพราะว่าวิสัยทัศน์ของหมอหรือคนที่ดูแลกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีสาธารณสุขคนเก่าคุณหมอชลน่านมาจนถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินไม่เคยมีใครจริงใจเพื่อที่จะพิจารณาว่าเราจะลดการสั่งเข้ายาจากต่างประเทศมาบ้างได้หรือไม่ถ้าเราจะลดได้เราต้องใช้สมุนไพรไทยเป็นตัวกลางแต่ทำไมเราไม่ทำเช่นนั้นเราไม่ทำเช่นนั้นก็เพราะว่าหนึ่งพวกบรรดาคนมีอำนาจไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขคุณหมออธิบดีคนโน้นอธิบดีคนนี้หรือแม้กระทั่งแพทยสภาเองก็เห็นแก่ได้เห็นเข้าใจเพราะคนพวกนี้จบแพทย์แผนปัจจุบันเรียนมาแบบฝรั่งยาฝรั่งก็เลยครอบงำได้ท่านผู้ชมเชื่อไหมมีการวิจัยเป็นหย่อมๆเล็กๆรามาโรงพยาบาลรามาธิบดีมีวิจัยคณะแพทยศาสตร์มีวิจัยเรื่องสมุนไพรไทยแต่มันเล็กเกินไปนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่ใช่เฉพาะอุ๊งอิ๊งนะแม้กระทั่งลุงตู่เองก็ไม่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้เพราะลุงตู่เนี่ยถูกครอบงำโดยหมอปิยะสกลซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่คือตัวพ่อเลยในการที่จะรับยายาฝรั่งมาแล้วปฏิเสธสมุนไพรไทยเราต้องมีวาระแห่งชาติในการสร้างห้องวิจัยระดับประเทศที่รัฐบาลต้องให้งบประมาณก้อนใหญ่ไปแล้วก็เอาสมุนไพรทุกอย่างเข้ามาวิจัยแต่มันยังมีอีกหลายมิติของฟ้าทลายโจรที่สามารถทำได้เยอะแล้วยังมีสมุนไพรไทยอีกหลายประเภทซึ่งภูมิปัญญาของพ่อแม่ครูอาจารย์ภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายเราเขาใช้มาตั้งแต่ประเทศไทยมันยังไม่มีรถไฟใช้เป็นร้อยร้อยปีหรือแม้กระทั่งยาลมสามร้อยจำพวกของอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ที่เป็นยายุวัฒนะที่พวกเราซื้อมาแล้วกินกันแล้วก็คนเฒ่าคนแก่คนอายุมากกินแล้วชอบนั่นก็คือยาที่เอามาจากสูตรโบราณแต่เราไม่มีการพิสูจน์เอามาทดสอบเข้าห้องแลบทำโน่นทำนี่ไม่มี ทำไมถึงไม่มีทำไมถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ถึงไม่ทำทำไมคุณเศรษฐาถึงไม่ทำทำไมอุ๊งอิ๊งถึงไม่ทำผมตอบให้ไม่ได้เพราะถ้าผมตอบไปแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามสติปัญญาคนพวกนี้ว่าของดีของไทยไม่เคยมาใช้แพทย์แผนไทยที่อาจารย์ปานเทพเป็นคณบดีอยู่ตอนนี้มีแต่คนเรียนมากขึ้นมากขึ้นทุกวันแต่กลับกลายเป็นว่าประเทศชาติรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขแม่งกีดกันภูมิปัญญาเช่นนี้ออกมาเพราะไม่เห็นแก่ฝรั่งประเทศจีนเนี่ยเขามีแพทย์แผนจีนเขามีสมุนไพรจีนท่านผู้ชมเขารู้ว่าเขาบูรณาการแพทย์แผนจีนและสมุนไพรจีนเข้ากับแพทย์แผนปัจจุบันของเขาก็คือพูดง่ายว่าถ้าไปเรียนหมอที่จีนนะต้องเรียนทั้งแพทย์แผนจีนและเรียนแพทย์แผนปัจจุบันด้วยท่านผู้ชมเห็นหรือยังถ้าเรามี National Lab วาระแห่งชาติในการวิเคราะห์และวิจัยเป็นสถาบันใหญ่ใช้เงินทุนใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเราก็จะรู้ทันทีว่าเรามีสมุนไพรอะไรบ้างที่รักษาโรคอะไรได้บ้างเราก็สามารถจะส่งเสริมสมุนไพรพวกนี้ให้สิทธิบัตรเขาให้อย.อนุญาตให้เป็นพิเศษเงินตราต่างประเทศท่านผู้ชมครับถ้าเรามีโรคระบาดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเหมือนอย่างที่อาจารย์หมอธีรวะธีรวัฒน์เหมจุฑาพยายามพูดว่าถ้ามีโรคระบาดเข้ามาเงินที่เราต้องใช้กับยาฝรั่งอีกเท่าไหร่ทั้งทั้งที่ถ้าเรามีการวิจัยเราจะรู้เลยว่าสมุนไพรไทยอะไรบ้างที่รักษาอะไรได้บ้างทำไมเราไม่รวมทุกอย่างเข้ามาในที่เดียวกันแล้วมาทำงานวิจัยกันเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่เรียนทางด้านเภสัชกรรมเขาสามารถทำงานวิจัยได้เรามีคณะแพทย์นักวิทยาศาสตร์ไทยก็ไม่ใช่ขี้ไก่แต่เขาไม่เคยได้รับโอกาสทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเมืองเช่นกันเพราะถ้าเรามีการเมืองชั่วๆแบบนี้แล้วถูกยาฝรั่งมันครอบงำได้ไอ้รัฐมนตรีสาธารณสุขมันก็ถูกฝรั่งครอบงำไอ้หมอหรือข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขระดับสูงๆใหญ่ๆนายแพทย์ทั้งนั้นแม่งก็ถูกยาฝรั่งครอบงำเห็นไหมเป็นเพราะอย่างนี้เป็นเพราะอะไรเพราะการเมืองไง